กินสดตอนเที่ยง หน้าแตกเบิ่งข้าวคั่ว
เพราะเขาขวางไหม
เปิดคลิปเปิดภาพมาวันนี้ก็กินส้มกินเมี่ยงแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถือแม่ปุ้งบังคับแม่นมะขามอยู่คอคัดเมื่อกี้นี่นะต้นมะขาม
หน่อยใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลาย้
โอ ยเนาะ มาอีกคลิปนี้กินส้มมื้อนี้
เป็นงอแบบ
อ้าโธ่
ตาตีเลย
น้ำตาล โอ้ยโอ้ยมันกินน้ำตาลไม่ได้นะพอไหมตรงนี้
โอ้โห เอาตักเอาอีกดิ ตักเอาอีก เพิ่นบ่ให้กินหวานบ่
แม่นได้ไปยังดอก ใช่ละใช่
ไม่ใช่มันกับนุ่มกับบ่นั่นแหละมันส้มเด้ แต่เจ้าต้อง ตั้งเกลือเอาเด้อ
โอ้
น้ำมันหวาน
แล้วก็บานกินเค็มเอา
กินแทนดิ
เด้ กลับทักทายสบายดีและสวัสดีเขาเด้อเนาะเบิดทุกคน
กินมาแห้งมากเลยอ่ะ
อาเสร็จเด้อหลานสาวอ่ะ
มาพบมาพอกับ Mêน้องวิน้องวิวมื้อนี้ป้ามาเด้อเบิดทุกคนเนาะกินส้มน้ำกันไปเด้อใส่หลายแท้เด้
สีไปสีตอนก็สีเลย
กิน อ้าย เอ้ย หอมแท้นี่
ขึ้นมากันเลยได้แค่
น้ำลายไหล ป้ายังบ่ขึ้นมาอยู่ไปส่งลูกไปโรงเรียนกะ
จะบ้านนางเผาดูมันขึ้นมาบ่จ๊ะ
เนาะนางเผาจักเคยชิมดู จักมันจียอดแสงจักเคยกล่องก่อนนะ
มันขาวกล้องใช้คนบ่กิน
มีมุนมาข้างนี่เฮ้ยยับมานี่ ยังมีผักกระเยงบ่ นี่ก็ต้องมาเอาแล้วบ่ เป็นอะไรปุ๊
แซ่บ
แซ่บ
นี่มันละปัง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 ก็แตกก็เด้อ
สบายดีเด้อเนาะ
ชอบชอบ
ส้มกินส้ม
ชอบมันก็
เบิ่งดูเตี้ย
มันเหรอ เดี๋ยวฮะ
เดี๋ยวฮอด บาดจะผักกระเยง ก่อนมากินแบบนี้ก่อนมากินพานๆแบบนี้
ไปกินหมดก่อนกำลังได้ทีแม่น่ะ
แล้วก็กินแล้ว
โย มัน มีผักกระเยงอยู่กับบ่อมาเนาะ
เกิดมีเนาะ เกิดมี
เอ้ยสิมียังอะนะ คนบ่ได้ไปเอาให้คนหน้าสิมีผักกระเยง
โอ้ยให้หัวมา
ไปจะเอามาให้ ต้องอีกกัน เอาเฮ้ยเราไปดีๆแหละ กินคำใหญ่ว่า แขว แขวบ่ดี
หนูเผ็ดปานนั้นเนาะ
บ่เผ็ดปานใดเพราะว่า
หนูเผ็ดบ่
กินบ่เผ็ด ของคนแต่งแจ่วกินบ่เผ็ด
อืม ศพ
สมบ่
กระสอบนี่ก็ได้
กินได้ปะ หาชวนเห็ดแต่แนวกิน เดี๋ยวก็ชวนเห็ดนั่นเห็ดนี่อยู่ แม่เจ้าก็ไปถึงนั่น
เผาแล้ว เลยมาเลย
มีกับวันที่ 23 มีมือเพิ่นก็จะกลับไปบ้านไทยเพิ่นอีกเลยพี่น้องเอ้ย มาหาพ่อกันที่ฮอดอีกอ่ะ มันที่29
แม่น
เดี๋ยวเก้าจิเมื่อแหละ จะเมื่อบ้านเพิ่นอีกอ่ะ เหตุการณ์เหตุงานยังผู้บ่าว บ่ได้ฮู้ดีแหละ บ่บอกได้สิแค้นแน่
แค่น
คือสีอัน อะไรไม่ของ
เป็นหยังเป็นรปภบ่
แล้วพอ
รปภ
ตามตึกกันนะ
รปภตับตึก
ใครอยู่สะ
เพิ่มมันรปภกว่า ชอบคนในเครื่องแบบอะ
อืม
ชอบคนในเครื่องแบบ
ไปเช่าห้องไปคบกัน แล้วก็อยู่วัน ในตึกนั่นแหละ
อยู่ในปั๊มยามนะ
พยายามไกลไปไกลมากก็ได้มากัน
โอ้ยไปเสียค่าห้องบ่วัน
เสียแล้วเป็นยามเนาะเราบ่เป็นเจ้าของ <laughs> เราบ่เป็นเจ้าของตึก
สั่งบอกมาสิ
เราเป็นรปภ
ใช่เลย
เป็นเจ้าของห้อง
สามีฮะเราเนี่ยบ่สามีแล้วนี่
ถามมาเหตุการณ์เหตุงานหยัง
อืม
รปภว่าพอดาเป็นรปภ ก็เลยว่าได้เสียอันหยังรปภหน้าห้อง ได้เสียค่าห้องอยู่ว่าเราเสียแล้วบ่ได้ไปเจ้าของห้องแล้ว
เป็นคนบ้านเราบอกว่าโอ้ย เฮ้ยมะขามเจ้าบ่อนี่ มันสิกินคำอันตัวนี้มันอยากพอดีกินสมมันผสมแห้งเลย ต้นหมากมันงาม
ตาหวานเลย ตาหวานเลยพี่น้อง
ต้นไหน
มันจะต้นแรก
คน จากคนเบาเวียงมาแต่ข้างนอก
เฮ้ยมาแล้ว
เอา
นะของน้ำมาเนี่ย
หึ
ของน้ำก่อน
เป็นแบบนี้วะกินคำเดียว
เออหมักเลยค่ะเป็นหมักเลยกิน
พอตรงได้เนี่ย อยากไป
หาการเฮ็ดงานหาในเด้อ อันที่จริงไปยังงานก็เฮ็ดบ่ได้นะ
ฮะ
งานก็บ่ได้เฮ็ดวิธีข้าวไปแท้
ให้กำลังใจผัว
ให้กำลังใจ ผัวโบกรถ
โบกรถบ่ซะ
เอาเวลา เราพ่อเฮ็ดทุกอย่างต้นเนาะ
บอกเลือกคนนั้นเลย
เออโบกรถคนแน่แล้ว
มาเขาตำกันบ่
เอากับเขามาจอดอยู่ว่าน้ำ เนาะ
โบกรถแล้วก็ จดได้บ่ จดรถออกคนเข้าแล้วติ
โอ้ยไม่ไหวละ
แม่น
มาแหกมานแท้นี่ เขาบอกว่าบอกให้กินแล่นนั่นแล่นนี่อยู่ทำไมทำได้นั่งกินเนี่ยนั่งกินเนี่ยอิ่มเนาะ อันนี้อ่อนงามพี่น้องเลย ก็ กินอัน ง่ายๆว่า
เจ้า
ต้องกินทีละนิดทีละนิดกินแบบนี้กินเรื่อยๆกินได้หลาย
มีสาใจเจ้ากิน
บัดนี้ลงไปอ่ะ ลอง ดองเอา เป็นมะขามดอง
เอาสดไปน้ำเนี่ย
อยู่หน้าโคกหน่วยใหญ่ๆ
อืม
ให้หน้าขึ้นหน่อยเด้อ
อืม
ทำนี่ก็เฮ็ดได้อยู่ ปอกแกะเปลือกมันออก เดี๋ยวให้พ่อเจ้าไปขึ้นให้ก็ได้ มันได้สิไป ขูดเปลือกช่วยดอก ลอกเปลือก มาแป๊บๆแล้วก็ไปมาแล้วก็แป๊บๆแล้วก็ไปโอ้ มาหาพอดีคือฮอด ไป
เอาว่าแซ่น้ำปูนใส่เริ่มสิกรอบเลย ลงตามนะ
แม่นละ พูดกันยังว่าวน้ำอยู่ มาแบบนี้พามาเลยแบบ พาผู้บ่าวมานำเด้อมาแบบ
อืม
พามาให้ฮู้จักแหน่ มาเท่าใดกับบ่พามาจักเทื่อ มีแต่ว่า มาคนเดียวมาคนเดียว
แบบมีเงินมีคำแหละ
มีคำ แบบนี้สีภาระหลายแล้วแบบเนาะ
อืม
ลูกก็สิเกิด งานคนเดียว อะไรอะ เนี่ยก็ไหนจะค่ารถ ค่าห้อง รถกับพ่อน
สองคัน
สองคัน ผ่อนสองคัน เป็นคนผ่อนอยู่ ผ่อนนำกันบ่ซอยกันผ่อน
ฮะ ตะกี้ก็ซอยกันวันนี้ แล้วคนเดียวได้ซอย
บัดนี้ผู้เดียวบัด ต้องรับภาระคนเดียวพี่น้อง
เบิดแล้วคันนึงเบิดเดือนนี้
อีหยังอีกอันสองคันนี่คือ
เหลืออีกคันนึง
กินอีกก่อน
ผ่อนให้ทางบ้านบ่
เป็นของเจ้าของ
ของเจ้าของไปเลย
แล้วเบิดเดือนนี้คันนึง
โอ
เหลืออีกคันนึง้
ถือว่าเราก็เป็นคนสูงอยู่ได้ฉันเนาะ ผ่อนรถคนเดียว แต่กี้หาผ่อนกันสองคน แต่บัดนี้ บ่ได้ผ่อน เพราะว่าเฮ็ดงานได้คนเดียว แล้วชื่ออยู่บ่ มีชื่อนำอยู่บ่
นี่
มีบ่ อยู่เนาะ ยัน บ่ได้บัดอามาบ่ได้แล้ว บ่ได้ติ หนูมีสิทธิ์ได้บ่
รถแบบได้เหรอ
มีสิทธิ์อยู่บ่ รถเก่งดอก
อืม
ถ้าสมมุติว่า อันนี้สิได้สิทธิ์อยู่บ่
อืม
สิได้สิทธิ์แบบว่าคนเกิงคนหยังอยู่บ่
ได้
บ่กี่ห้ามาเพิ่นเรื่องยากัน
แม่น
เอาเรื่องบ่เรื่องนั้นดอกแค่สมมุติซื่อ
สมมุติว่าหย่าฮ้างกันนี่
ห้างยากัน
ห้างหย่ากันนี่
มีสิทธิ์คนละครึ่งอยู่บ่เพิ่นว่า
มีสิทธิ์คนละครึ่งแบบว่าไล่อยู่บ่อันทรัพย์สินที่ผ่อนนำกันนะ
ได้
ผ่อนรถสองคันพี่น้องเลยแล้วก็
จัก
รถหยัง จักบ่รถเก๋งนี่บ่
อืมแม่น
รถเก๋ง ขับเป็นอยู่บ่เนาะ
บ่
นั่งอย่างเดียว
นั่งอย่างเดียว
แล้วก็เดี๋ยวขับแท้
ท่านประธาน
ยังขับมันเด้อบัดเด้อ เนาะเจอมาบ้านเขาได้เอาแกลูกแกหลานไปตลาดแน่
ออกรถไปเฮ็ดหยัง
เอารถไปขับ
เอ้า
น้องรถขี่บ่ <laughs> บ่ขับบ่เป็นก็เบิ่นขับว่ะ
สองอย่างแล้วขับขี่แล้ว เอารถไว้เนี่ยเนาะ สมบัติเนาะ
แบบว่าอยากให้มีแนวไล่
อ่า
มีแนวไล่เป็นของตัวเอง มันว่า แบบว่าคืออัน พาออกรถว่ะ
รู้จักอะไร
แบบว่าไว้ขี่ไปเหตุการณ์เหตุงานมันสำบายบ่
มันหึงบ่ รู้จักมันหึงบ่เฮ็ด
เบิดเดือนนี้
รู้จัก รถนั่น
4 ปี
นี่สิปี
รถใหญ่ยังอีก4 ปี
ทำเดือนนั่นแหละ
มอเตอร์ไซค์ยังอีก ปีหนึง
หมดแล้ว
เบิดแล้วมอเตอร์ไซค์ ทำขายแค่แต่แบบอิ่มแล้ว
อืมพอแล้ว เสียวฟันเสียวแข้ว แซ่บอยู่กับอันหอมแต่ว่ามันพอกินนี่ไปมันเฮ็ดให้เสียว
นี่หอมกับซอยใช่อยู่
บ่แบบเนี่ยกินกับมันเฮ็ดให้เสียวมันเฮ็ดให้
มันเสียแค่ตรงไหนคะมันหอมมันแซ่บเซ่
มันแบบว่า กินตำบักหุ่งกันรอบนึงแล้วเนาะ
โอ้ยตำบักหุ่งแล้วเหรอ
ตำบักหุ่งแล้วมันก็เลยกินแบบ
อืม
กินเป็นเพื่อนเจ้าซื่อๆแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้อยากมาแล้วกินเป็นเพื่อน
ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่นะ
ไม่อยากเท่าไหร่
ไปห้องน้ำรอบนึงแล้ว อ้าว
ฉันไม่รู้ฉันจะอยากอะไรนี่
อยากอย่างแรกว่าสิขนมกินตัวกินมาแล้ว
เป็นยัง เป็นแป้งบ่
มันควบคุมน้ำตาลเนี่ย
ว่าเขากับบ่เฮ็ดหวานเลย
เฮ็ดก็อยากเฮ็ดแซ่บแหล้วสิเฮ็ด เดียว
เฮ็ดอิหยังซะ กินอิหยังแน่ได้
กินได้เบิดแหละแต่เรามันหมด หวานกันช่วงนี้ ตอนช่วงนั้นกิน น้ำปั่นกับคุณ ขนม อืม
น้ำปั่นขนม
ไม่หวานนะคะที่หวานเยอะๆนะคะใส่นมข้นเยอะๆสิ
หมอห้ามให้กินของหวาน เราต้องกินแต่ของ เค็มบ่
กินธรรมดา
ธรรมดานึกว่าหมอกินของหวานให้กินของเค็มนะ เค็มไม่ได้เกลือ
กินได้หมกสุก
แยะเบิดหลายทอดอ่ะ ข่อยเขาบ่ได้อยากได้สมเลยตอนท้องน้องวิตี้น้องวิน้องวิวคือกัน ไม่สมบ่อยากบ่คิดอยากเลยสม
ป้าเอาเลย
มักกินพวกเมี่ยงนะ มักกินพวกเมี่ยง แบบตำถั่วเฮ มักกินเมี่ยงบ่มักกินส้ม ส้มก็คือส้มเมี่ยงก็คือเมี่ยงเนาะ เดี๋ยวสิว่าอ้าวมันก็อันเดียวกัน
ส้มเมี่ยงครับมาส้ม
อืม
เขือ
มะเขือตำมะเขือ
เขือตำไข่นะ แซ่บแล้วหมกสิ
ขู่ดิ
เลยเลย
อ่ะ อิ่มเลย กินหมดพักหนึงก่อน เป็นแบบว่า
ไม่เป็นนะ
กิน
มันไปเสียเนี่ย
อิ่มคักเลย
นี่ก็เออ
แซ่บอะดีเนาะเดี๋ยวพอแซ่บแต่เดียสองเนาะ
แต่คือมือแต่เรียกอีกสิ
แซ่บแต่เดียสอง
มือเสร็จต้มก็ไม่เสร็จต้มก็เนื้อมันเหลือกินไม่ใจนี่ แซ่บเนาะ
ต้นมะขามอยู่ใกล้นะ อยู่ข้างวัด
เอ้า โทรศัพท์ก็เป็นหยัง
เป็นหยัง อยากได้หยัง
อยากได้ 17 เด้อนี่
ออกใหม่ติ โอ้
ประมาณ 17
17
77
หนุ่ม รปภ. เฮาหั่นแหละซื้อให้ บ่จักชื่อบ่จักเสียง หลานเขยก็เชิญ แต่หนุ่ม รปภ. ละบัด หนุ่ม รปภ.
เฮ็ดงานอันนั้นนะ เฮ็ดงานอันว่าพิเศษบ่
จักแล้ว แฟน ไปแล้ว ไปแล้ว เรียบร้อย ไป
ไป ไปอยู่ ไปเมื่อไหร่คุณ ไปบ่ ไปบ่ อยู่ห้องมัน
เขา เพิ่นเห็นอันว่าป้าครูนั่นถือไม้แส้ ถือไม้แส้แล้วก็ปบแล่นไปห้องนำเอื้อยพู้น เพราะว่าลูกไปอยู่นำเอื้อยเฮ็ดหยัง แม่ถามว่าลูกไปอยู่ห้องเอื้อยเฮ็ดหยัง ลูกคือบ่เข้าห้อง น้องวิวก็บอกว่า
อัน
ป้าครูถือไม้แส้ เราย้านป้าครูตี ป้าครูถือไม้แส้แล้วว่ะ เราเลยไปเลย
พอแล้วกัน พอแล้วกัน
พอ
กินนี่ตัวเอง
เพราะว่ามัน
บ่ไหวแล้วบ่ กินจนเหยียดแข้งเหยียดขาเลย
มันบ่ค่อยเผ็ดปานใด
อ๋อ นี่แบบบ่ค่อยเผ็ด กินเผ็ดเก่งแท้เฮ้ย ลูกเป็นหมากหอบแล้วเฮ้ย แม่นบ่ ยังเป็นหยัง กินเผ็ดหลายก็เอิ้นเป็นหยัง เอื้องบ่
รู้สิ
เป็นหยัง
ลูกเอื้องบ่เฮ้ย
เอื้อง
เอื้องบ่ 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 หรือเป็นเอื้องวะ
เพราะเอื้อง เป็นแนวใดบ่จักแล้วไหมนะมะ
จักเป็นแบบใดแล้ว ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าหั้นนะ ว่ากินเผ็ดนั่นลูกเป็นอีสังวะ กินเผ็ดหลายเด้อว่ะ
มันชอบเป็นกระเพาะอย่างเงี้ย
กินกระเพาะ กินเนาะ เพิ่นคนน้ำหนักขึ้นเท่าไหร่ได้เดี๋ยวนี้นะ
อันนั้น
หลายแท้
9 โล
ขึ้น 9 โล ชอด 60 เลย
61 แล้ว
61
เดี๋ยวสั่งกู สั่งกูได้
โอ้
60 65
61 พอฮอดเดือนคลอดได้ 70 อยู่จัง
มันเบ่งขึ้นได้ดู ยังคุยหัวดุแล้วบัดนี้
แข้งขานี่อยากเบ่งเนาะ
เบ่งบ่
อยากเบ่งอยู่ แข้งขาอยากเบ่งอยู่ อ่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนเด้อเนาะ กินส้มกินแซวหยอกหัวกันม่วนเสียพี่น้องเอ้ย คำว่า <laughs> ถ้าผิดพลาดอันใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็แม่น้องวีขอลาไปแล้ว เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีทุกคน เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปเด้อ